โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Heart of Iron 4 Equestria at War กับผมPhuMiอีกเช่นเคยนะครับ และนี่ก็ เราก็ใน part ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการผลักแนวรบของพวกแชงลิงนะฮะจากเดิมที่มันเยื้องมาอย่างนี้นะครับ เราก็ผลักดันให้มาเป็นแนวรบที่แบบเป็นแนวเส้นตรงละ ถามว่าทำเพื่ออะไรนะครับ ก็คือเพื่อแบบว่าเราจะทำให้เราจำกัดแนวรบได้นะครับ ไม่ให้มันกว้างเกินไปเนาะผู้แชงลิงจะได้ไม่บุกทะลวงเราได้ง่ายโอเค แล้วเราก็จะสามารถยกทหารไปแนวรบอื่นได้นะครับ ซึ่งแนวรบอื่นมันมีที่ไหนอีกล่ะ มันมีแนวรบไหนอีกหรอนอกจากแนวรบตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่มีแนวรบเราก็สร้างขึ้นมาเองได้ครับ เราจะยกพลขึ้นบกกับพวกแชงลิงไง โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ เราก็ต้องเร่งสร้าง กองกำลังทหารใหม่นะฮะ เราจะใช้ยานยนต์แล้วก็รถถังนะครับในการบุก ซึ่งยานยนต์เราก็น่าจะมีเยอะพออยู่แล้วแหละนะ
Magic makes us strong.
อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ my god โอเค อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวก Reality และ Fluttershy นะครับ ที่ ทำงานเกี่ยวกับด้านการทหาร แล้วก็มีประเด็นที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ด้วยนะฮะ ซึ่งก็ พวกเธอหวังว่ามันจะทำให้โลกนี้สงบสุขขึ้นนะ ด้วยอาวุธนี้นะครับ โอเค ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ยังไม่ได้วิจัยเลยนะเอาจริง ไหนอะ นี่ไงยังไม่ได้วิจัยเลย อ๋อ โอ้มีให้วิจัยถึงปี26เลยเหรอ โอเค อันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะ เป็น เกี่ยวกับการ ต่อต้านสงครามในประเทศเราเฉยๆนะครับ โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง ทำไม debuff มันเริ่มมาเรื่อยๆ ไม่นะ อะไรเนี่ย เกี่ยวกับสตาเลียนการ์ดเหรอ โอเค การโฆษณาชวนเชื่อของสตาเลียนการ์ดนะครับอันนี้ เมื่อเร็วๆนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ข่าวกรองของเราเนี่ย ก็ได้ตื่นตระหนกขึ้นนะครับ เมื่อได้ทราบว่ามีเจ้าหน้าที่ หรือก็คือน่าจะเป็น spy นะของพวกสตาเลียนการ์ดนะ มาโฆษณาชวนเชื่อในหมู่ประชาชนของเรา แม้ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเสรีอยู่แล้วนะครับ ระหว่างม้าโพนี่ด้วยกันเอง แต่ว่าอันนี้มันเป็นในกรณีที่แตกต่างออกไปนะครับ พวกสตาเลียนการ์ดนะเป็นภัยความมั่นคงของเรา โอเค เราควรจะทำยังไงดีนะฮะ เราก็ผมว่ามันไม่ควรปิดกั้นเสรีภาพของประชาชนเนาะ เรายังไม่อยากมีปัญหากับสตาเลียนการ์ดด้วยแหละเอาจริงๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะปล่อยให้เขาทำไป
Pin them down.
โอเค เราโยกทหารมาสตาเลียนการ์ดดีกว่า <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไม่น่าอยู่แล้ว ไม่น่าไว้ใจ เอาแล้วบักสตาเลียนการ์ดอุตส่าห์ญาติดี เอาไง จะเอายังไง <laughs> ผิดแผนหมดเลยนะฮะ ไม่ โอ้ยกำลังจะบุกพวกแชงเล่งเลย แย่สุดๆนะฮะ
Answering the call.
แย่มาก เอาเราเอาไงดี
Ponies at the ready.
ดูกองกำลังดิโอ้มี700,000นาย เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
Ponies at the ready.
เฮ้อเฮ้อจบกัน น่าเศร้าสุดๆ แย่มาก แย่
Ready to do our part.
มากๆแย่มากๆโอ้โหแย่มากๆโอเคก็ดีนะที่เรายังอุตส่าห์เอาทหารมากองไว้ตรงนี้ ต้องเปลี่ยนแผนละ เราจะจัดการกับสตาเลียนการ์ดก่อนเพราะว่าพื้นที่เขาดูเล็กกว่านะฮะ ถ้าจัดการสตาเลียนการ์ดได้ เราก็จะได้โนวา กิฟฟอร์เนียมาด้วย แล้วเราก็จะมีโรงงานเพิ่ม ถ้ามันบุกได้นะ เราก็ต้องเกณฑ์ทหารมาเสริมอีก เราก็ลงไปเลย โอเค
Answering the call.
เมื่อกี้อะไร เดี๋ยวลืมดูแป๊บนึง โอเค เมื่อกี้มันเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ spy กลับใจนะครับ ชื่อว่าสตาร์ไลท์อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็เกาะนี้มันอะไรอู้มีอู่ต่อเรือทั้งนั้นเลย ไม่เกี่ยวหรอก <laughs> แล้ว spy น่ะก็คือแบบกลับใจนะครับ อยากช่วยเราเพราะว่าเขาเนี่ยก็เป็นคน เขาก็เป็นคน Equestria นั่นแหละนะใช่ไหม แล้วเขาก็แบบว่าอยากจะช่วยเราในสงครามกับสตาเลียนการ์ดนะครับ ซึ่งเราก็น่าจะให้เขาช่วย นะ
Answering the call.
โอ้สตาเลียนการ์ดคงต้อง
Ponies at the ready.
พักเบรกก่อนนะ หรือว่าจะบุกไปเรื่อยๆดี พักไปก่อนดีกว่า ยังไงเราก็น่าจะป้องกันได้อยู่ โอเค ส่วนทางด้านสตาเลียนการ์ด อย่าประกาศสงครามกับซิเตลเอ็มพายนะ มันมี 700,000 นายนะครับ พวกสตาเลียน ส่วน เราม
Magic makes us strong.
ี 500,000 นาย เครื่องบินก็ไม่พอ สนามบินก็ไม่มีอีก กำมากๆ Magical Nuclear Weapon ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ให้ความเร็วการวิจัยนิวเคลียร์มา อันนี้อะไร Research Bonus for Nuclear Technology โอเคนิวเคลียร์มาเลย ใช่จริงด้วยเราต้องแบ่งเรือมาที่สตาเลียนการ์ดละ เรือสตาเลียนการ์ดมี 74 ลำ โอเค เราเอากองเรือ นี้มานะฮะ แล้วก็เรือลาดตระเวนอีก กองเรือลาดตระเวน โอเค แล้วก็นี่ใครเนี่ยน่ารักมากวิน้องเป็น bad pony นี่ใช่ไหมตัวดำๆมีหูอย่างนี้ใช่แน่นอน โอเค แล้วก็มานี่เลยน้อง จบกันแผนบุก เอ๊ะ ทำไมแกอยู่นี่ เดี๋ยวนะอะไรนี่อยู่ไหน อ๋อทางนั้นสลับบทกันดีกว่า โอเค ไม่ใช่ โอเค อย่าดูถูกพละกำลังทางด้านอุตสาหกรรมของ Equestria สินายบุกมาอย่างนี้เลยเหรอ ต่อให้เลยเนี่ยรุมเนี่ย โอ้ชิบแดง โอเค จากสถานการณ์ในแนวรบสตาเลียนกานะฮะ คือเรา organization น้อยกันมากเลย เพราะฉะนั้น คงต้องแบ่งกองกำลังแถว แนวรบของพวกแชงลิงมาแล้ว เพราะว่าถึงอยู่กันเยอะก็มีเสบียงไม่พอเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ขอหน่อยนะ เฮ้ย อ๋อ Starlight Glimmer เป็น General ใช่ไหม เฮ้ย สวย สายอะไร สายเสบียงดีมาก ตรงนี้เสบียงไล่หล่อพอดี โอเค ทั้งหมดเรามี 400,000 เองอะ
Ready to do our part.
รวมกับไอ้นี่แล้วก็ 600,000 แล้วมันมีเท่าไหร่มี 800,000 จะกันยังไงเนี่ย แนวรบตรงนี้มีเท่า ไหร่
Answering the call.
โอ้ 600,000 สองแนวรบในคราวเดียวทุกคน เฮ้ยอุตสาหกรรมเราดีก็จริงนะทุกคนตอนนี้แต่ เราไม่มีคนเลย <laughs> อย่างแย่ อะไรเนี่ยสตาเลียนการ์ดเซนอะไรเนาะ หน่วยข่าวกรองของเราได้ค้นพบร่องรอยของหลักฐานซึ่งทำให้พวกเขาสรุปได้ว่าสตาเลียนการ์ดได้แทรกซึมเข้ามาในสังคมของเรา พวกเขาเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อในหมู่ ม้าของเรา และระดมมวลชนเพื่อปลุกระดมอะไรต่างๆนานานะฮะ โอเค ซึ่งแน่นอนละเราก็ต้องบดขยี้พวกเขาแล้วตอนนี้เพราะว่า เราแบบ <laughs> เป็นสงครามกับพวกสตาเลียนการ์ดอยู่นะใครจะญาติดีด้วยล่ะไอ้บ้าเอ้ย บุกมาขนาดนี้แหมนายนี่นะ แย่จริงๆเลย แย่นายแย่มากอุตส่าห์เป็นมิตรไม เป็นพันธไมตรีที่ดีต่อกัน ทำไมกลับทำแบบนี้ได้ลงคอเฮ้อ โอเค โอ้ยแชงลิงอยู่นิ่งๆนะแชงลิงนะโอเค ดีมากดีมาก เดี๋ยวขอจัดการสตาเลียนการ์ดก่อนแป๊บนึง โอเคอย่างน้อยเราก็คุมได้นะ เราก็บุกไปตรงๆนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีกำลังสำรองอยู่ในดินแดนเยอะมากนะ รถถังแล้วก็ปั๊มมาเยอะเลย เราต้องใช้ในการบุกพวกนี้นะฮะ River Republic กลายเป็น River Federation โอ้เขาก่อตั้งประเทศใหม่นะฮะจากกลุ่มประเทศเก่านั่นเอง โอเคก็ดีเยี่ยมมาก จะได้แข็งแกร่งนะฮะรวมกันแข็งแกร่งเยี่ยม อย่างงงเลยอ่ะอยู่ๆก็บุกมาแย่มากทำไมทำตัวแบบนี้ฮะ ไม่แน่จริงนี่นา มีคนจะประกาศสงครามกับเราสตาลินกราด เอ้าก็ถูกแล้วนี่ ก็เป็นสงครามกับเราอยู่อ๋อคิสตันเอ็มพาย คิสตันเอ็มพายนายเอาทหารมาหน่อยดิ <laughs> เดี๋ยวโอเคแบ่งทหารรักษาการของ เราไปดีกว่า
Neither snow nor rain can stop us.
แนวรบมันเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16แย่มากเยอะชิบ หาย
Answering the call.
ไม่มีมารยาทเลยเขายิงกันอยู่อ่ะแล้วแบบอยู่ๆก็มาแจมอ่ะแย่มากชอบแทรกเหรอ รู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยน General ใหม่ละเราต้องเปลี่ยนเป็นคนนี้แล้วนะฮะ Sunset Simmer นะฮะผู้เกี่ยวกราด แล้วเราก็ buff อันนี้เขาโอเค แล้วก็บุกมาอย่างนี้เลยน้อง มา เราต้องเอามันให้ลงไว้น้อง ต้องรีบเลยต้องรีบเลยมา เอามันให้ตายน้อง สู้ๆนะน้อง เนี่ยเราน่าจะบีบตรงนี้ได้นะ
Answering the call.
แต่รถถัง เรา
How do I hold a gun with ears?
ค่อนข้างแย่ ไม่เป็นไร ตอนนี้ปีเท่าไหร่ละปี13เหรอ โอเคแชงลิ่งปกติแชงลิ่งปกติ รถถังเราคือเกาะน้ำมาก <laughs> ทุกคนดูดิ ทุกคนดู <laughs> ไม่ใช่อ๋อ รถถังมันเกาะหนานี่ดูผิดฝั่ง เฮ้ยอย่างโหดดูดิรถถังเรา3 division มาลุม division มันคันเดียวอ่ะ แล้วแบบเขาสามารถป้องกันได้อ่ะ ยังโหดแต่เราก็ชนะนะฮะด้วยจำนวน ดูถูกความโรงงานของฉันเหรอ แย่แย่นะแย่นะ แย่ตั้งแต่อยู่ๆก็มาฉวยโอกาสบุกแล้วอ่ะ ทำไมทำนิสัยอย่างเงี้ย แย่จริงๆเลย ทำไมปล่อยตรงนี้ไว้ล่ะน้อง เรือดำน้ำเราคือไม่มีอะไรใหม่เลย เป็นเรือดำน้ำเก่าหมดเลยเรือกองเรือแทบไม่ได้ไปปรับอะไรเลยนะครับ แย่มากสงสาร โอเคเราก็ล้อมสตาเลียนการ์ดตรงนี้นะ โอ้ สงสารสตาเลียนการ์ดอะ โอเคแชงลิงเริ่มบุกมาใหม่แล้วแต่ว่าเราก็กันได้อยู่ดี anti-war อีกแล้วเหรอ บุกเข้าเมืองหลวงมัน
Engaging our
The Fail of Stalingrad เออ <laughs> น้อง น้อง ไม่น้อง น้องมา EP เดียวแล้วน้องก็ไปเลย ไม่ เออ สงสารนะ ไหนเนื้อหามันคืออะไรบ้าง สงครามระหว่างโพลีของสตาเลียนการ์ดกับเราเนี่ยได้ถึงจุดสูงสุดแล้วเมื่อ องค์ราชินีเซเลสเทียเนี่ยได้ประกาศ ยึดเมืองสตาเลียนการ์ดในขณะที่รัฐบาลสตาเลียนการ์ดแม้จะหนีจากเมืองหลวงแล้วแต่สนับสนุนให้กองทัพแดงต่อต้าน ซึ่ง ก็อาจจะไม่ได้ผลเท่าไหร่เพราะว่าประชาชนส่วนมากเนี่ยหมดศรัทธาต่อสตาเลียนการ์ดแล้ว โอเค ซึ่งหลายคนก็คิดว่าสงครามของสตาเลียนการ์ดเนี่ยควรจะอยู่ได้นานกว่านี้นะ แต่ว่าก็ผิดคาดกันหมดทุกคนเลยนะครับคือเราเนี่ยแข็งแกร่งนะฮะ โอเค ซึ่งตอนนี้เราก็ทำได้แค่รอสตาเลียนการ์ดเขายอมแพ้นะฮะ สงสาร <laughs> มาแป๊บเดียวแล้วก็ไป <laughs> จบละ จบละ แค่นี้เหรอ มีดีแค่นี้เหรอโอ้โห อะไรเนี่ยโอเคแล้วเราก็ได้โรงงานของสตาลินการ์ดมาด้วย น่าสงสารนะบทมีแค่ EP เดียวอะ แล้วก็ไปเลยอะบทมีแค่นี้อะ โอเค โอ้โห แย่มากโอเคแล้วแชงลิงก็เพิ่งมาตีเราตอนสตาลินการ์ดหมดภัยคุกคามแล้วอะ <laughs> <laughs> แย่แย่สุดๆแย่มากๆโอ้โห สงสารน้องสตาเลียนการ์ดไม่ มาแป๊บเดียวแล้วก็ไปเลย โอเคแล้วเราก็ได้โรงงานมา อ๋อโรงงานเรามี240โรงแล้ว โอเคซึ่งก็ไม่ได้มากกว่าพวกแชงลิงเท่าไหร่เลย คือดีนะดีนะที่เราแบบตีพวกแชงลิงมาจนถึงตรงนี้ได้ทำให้เราจำกัดแนวรบของพวกแชงลิงได้นะครับแล้ว กองเรือเราก็ดีด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแชงลิงบุกเข้ามาเลยเพราะฉะนั้นลายเนี้ยก็คือปล่อยได้แล้วพอสตาเลียนการ์ดบุกเข้ามาน่ะคือเราก็ ไม่ต้องไปโฟกัสตรงนี้มากเลยไงเราก็ปล่อยตรงนี้ไปแล้วก็มาตีพวกแชงลิงก่อนเอามันให้ตายก่อนนะครับค่อยๆบุกไปทีละแนว <sighs> แย่จริงๆ สงสารสตาเลียนการ์ดนะ <laughs> แต่ตอนแรกอะสตาเลียนการ์ดก็น่ากลัวอยู่นะแบบว่าทหารเขาอะ
Ready to do our part.
บุกมาแบบ โอ้โหตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบพวกแชงลิงอะแบบแนวรบทุกแนวสุดอะไรเงี้ย
Ready to do our part.
สารภาพเลยว่าครั้งแรกตกใจมากที่สตาเลียนการ์ดบุกอุตส่าห์แบบจะเป็นพันธไมตรีต่อกันแล้วอะพันธไมตรีนั่นแหละ อุตส่าห์เป็นอย่างนั้นแล้วอะแบบแต่แบบกดโฟกัสนั่นไปอะแล้วแบบเขาทำแบบนี้กับเราน้องหักหลังเราได้ยังไงอะนี่เจอดีเข้าไป เอาโพนี่จอยรีเสิร์ช <laughs> โอเคแล้วเราก็ข้ามโฟกัสนี้มานะฮะ สงสารน้องอ่ะแล้วเราจะปลดปล่อยพวกอันนี้ได้ไงพวกโนวากิฟอร์เนียอันนี้อะไรเอ่ยโอเค ทางเรือเขาก็ทำได้ดีนะจริงๆก็น่าจะแบบว่า เก็บเรือเขาไว้เนาะน่าจะปลดปล่อยสตาเลียนการ์ดเป็นราชหุ่นเชิด แล้วนี่อะไร อ๋อตรงนี้เรากับแชงลิงก็มีสงครามกันสินะ แล้วคือน้องสตาเลียนการ์ดนะมาผิดเวลามากเลยนะ คือเขามาตอนเราเกณฑ์พวก
Our lands must be preserved.
หน่วยยานเกาะมาพอดีอ่ะ
Answering the call.
คือตอนแรกจะเกณฑ์หน่วยยานเกาะมายกพลขึ้นบกพวกโอลิเนียไงแต่ทีนี้น้องสตาเลียนการ์ดมาพอดีก็เลยแบบ <laughs> อ้าวมาจังหวะนี้งั้นเหรอแล้วก็เอาหน่วยยานเกาะมาลงตรงนี้เลยแล้วก็ไปให้ไปคุมพวกแนวรบสตาเลียนการ์ดสงสารน้อง <laughs> น้องมีบทนิดเดียวแล้วนี่อะไรเอ่ย New Name of Stallion Guard New Name of Stallion Guard โอเค คืนนี้แล้วกัน แล้วไหนอาการตัดสินใจที่จะให้ เราประกาศเอกราชพวกโนวาหรือว่าพวกโนวาเป็นพวกเดียวกับเรา ช่างมันแล้วกัน เฮ้ยทหารของคริสตัลเอ็มพายเนี่ยสวยว่ะ สวยมากดูดิชุดสีขาวๆชุดสีขาวๆแล้วแบบมีเครื่องหมายน่าจะรูปอะไรสักอย่างรูปเกล็ดหิมะปะ เอออยู่บนหน้าผากเอ้ยอยู่บนหมวกส่วนเราดำๆไม่มีอะไรเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมว่าเนี่ยไม่น่าละไออันนั้นน่ะถึงไม่ชอบอะเรียลิตี้อะไม่ชอบเครื่องแบบทหารเรา ก็ทำไมเธอไม่ออกแบบใหม่แล้ว จริงไหม เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับ part นี้ก็ ถ้าถามว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็คือสตาเลียนการ์ดโจมตีเรานะฮะแต่ว่าเราก็สามารถเผด็จศึกได้ก่อนผู้แชงลิงด้วยซ้ำไปนะฮะด้วยความรวดเร็ว เพราะว่ายานเกาะเราเกณฑ์มาพอดีซึ่งตอนนี้ก็กำลังนำกลับมาที่ที่ควรอยู่นะครับเพื่อที่จะเตรียมบุกพวกแชงลิงต่อไปโอเค จะว่าไปก็สงสารน้องเนาะ
Neither snow nor rain can stop us.
อย่าเพิ่งบุกอย่าเพิ่งบุกดีกว่า สงสารนะสงสารจริงๆนะแย่มาก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับถ้าอยากแบ่งปันก็อย่าลืมกดแชร์นะถ้ามีข้อติชมก็คอมเมนต์ได้นะครับไม่ต้องเกรงใจเลยเพราะว่าจะต้อง เอาไปพัฒนาคลิปต่อๆไปเพื่อให้ทุกคนเนี่ยชอบด้วยนะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็จากกันเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย สงสารน้องสตาเลียนกาด <laughs> บทน้อยไปไหม